กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับเรายังอยู่ในโครงการไทเทมนะครับผม
ครับผมไอเทมไทยๆที่คนทั่วไปเข้าถึงได้นะครับก็เป็นโครงการที่สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยนำผ้าไทยครับจากการประกวดสี่ผืนสี่ชุมชนมาออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าถึงทุกคนครับ
ครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราดูที่มาของผ้าขาวม้าครับจากจังหวัดราชบุรีวันนี้เราจะมาพูดถึงผ้าไทยผืนต่อไปครับเป็นผืนที่สามครับจะเป็นผ้าอะไรพบกับดีไซเนอร์ผู้ออกแบบและเจ้าของแบรนด์พาวาคุณแหวนแหวนปะวะนิสาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่
สวัสดี
สวัสดีครั
า
ค่ะ
บคุณแหวนสองวง
สองวงค่ะวงเดียวไม่ได้นะเดี๋ยวผิดคน
<laughs> คุณแหวนแหวน นะครับผม
ต้องสองวง
<laughs> ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของแบรนด์พาวาก่อน
ค่ะ
มันเริ่มต้นยังไงครับแบรนด์นี้
ต้องบอกเลยว่าแหวนเนี่ยไม่ได้มีพื้นฐานดีไซเนอร์อะไรมานะ แต่ว่าเป็นคนชอบผ้าไทยมาก คือเติบโตมาด้วยผ้าไทยด้วยความที่ว่าครอบครัวในไทยจ๋ามาก เห็นคุณย่าใส่ เห็นคุณยายคุณทวดใส่ แล้วเราก็พอโตขึ้นมาแล้วเราก็เห็นผ้าไทยเนี่ยมันค่อยๆหายไปจากสังคมเรื่อยๆ
ครับ
อืม
แล้วเราก็เลยว่า เอ๊ะ แบบทำไมเห็นแต่คนรุ่นใหม่ใส่ผ้าไทยไปงานมั่นไปแบบงานในวัดงานบุญทั้งหลายแหละ
อืม
ทำไมเราไม่เอาผ้าไทยให้มาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรามันแต่เราก็มองแล้วก็แบบมันอาจจะยังไม่มีดีไซน์ที่โดนใจคนสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยว่าเอออยากจะดีไซน์อะไรที่เป็น item ที่คนสมัยใหม่เนี่ยสามารถใช้ได้โดยที่รู้สึกว่ามันไม่เชย
อืม
ใช้ได้โดยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่นะมันเก๋เราถือแล้วมันแบบมีความโดดเด่นมีความ unique อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของแบรนด์พาวาค่ะ
ครับที่ใส่มาปกติคุณแหวนแหวนก็ดูแล้วเป็นคนช่างแต่งตัว
อืมนะทันยุคทันสมัย
นะ นี่เห็นบอกว่าสั่งผ้าไหมมาจากอะไรนะ
อุดรธานี
อุดรธานี
ค่ะใช่ นี่ทอมืออุดรธานีเลยมาตัดเป็นการพิเศษเพื่อการนี้
อืม ครับผม
ค่ะ
ข้างหลังก็จะเป็นผ้าลูกไม้
อ่าข้างหลังเป็นผ้าลูกไม้นะคะ แอบแบบมีเปิดหลังเบาๆนิดนึง
อ่า
ต้องแบบต้องเป็นผ้าไหมที่แบบมีกิมมิกนิดนึง เพราะว่าถ้าเป็นผ้าไหมแบบสูตรเรียบๆอาจจะเห็นบ่อย
อืม
อาจจะรู้สึกว่ามันดูผู้ใหญ่
อ่า
เพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาผ้าไหมมาเล่นให้มันสนุกขึ้นอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะ
ก็เป็นสิ่งที่แหวนชอบแล้วเวลานอกจากแบรนด์ของตัวเองที่เป็นแบรนด์กระเป๋าเนี่ยเสื้อผ้าที่ใส่โดยเฉพาะเวลาไปต่างประเทศเนี่ยคือใส่ผ้าไหมตลอดค่ะ
อืม ชุดนี้ฆ่านกไปกี่ตัวคะเนี่ยชุดนี้
เออช่วงนี้น่าจะหมดฟาร์มอยู่นะ <laughs> เพราะขนหลุดแล้วต้องเติม
นะ
อ๋อมีตกแต่งด้วย
เรื่อย
แอบมีแอบ
ขน
ๆมีขนนิดนึงคือเราก็
มีขนด้วย
อืม
รู้สึกว่าเราต้องแบบใส่กิมมิคให้ผ้าไทยดูแล้วไม่น่าเบื่อ เราอยากให้ผ้าไทยคนเห็นแล้วแบบตะลึงอะว่าแบบเฮ้ยเก๋อะเฮ้ยเห็นแล้วต้องแบบหันหลังเหลียวมองอะไรอย่างนี้เพราะเรา
อืม ครับผม
อ่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สวยมาก
ครับ
อืม
วกกลับมาเรื่องไทเทมตกลงปรงใจเราเลือกผ้าอะไร
แหวนก็เลือกนะคะเป็นผ้าขิดจากอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีค่ะพี่เท่ง ผ้าขิดนี้นี่คือแบบโหแบบพี่เท่งแหวนเห็นแล้วแบบตะลึงอ่ะสวยมาก
เหรอ
สวยแบบด้วยสีของมันนะคะก็คือเป็นสีที่ย้อมสีธรรมชาติหมดเลย
อืม ครับ
แล้วก็เป็นแบบสีย้อมธรรมชาติที่ได้จากวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นแก่นมะขามเอ่ยเปลือกประดู่เอ่ยซึ่งชาวบ้านก็นำมาย้อมเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆ
ก่อนหน้านี้
ค่ะ
คุณเป็นแบบรู้ไหมว่าเขาเอาพืชต่างๆมาย้อมน่ะรู้ไหม
ใช่ไหม
ก็ศึกษานะเพราะว่าทำแบรนด์กระเป๋าเนี่ยแล้วอย่างเวลาแหวนไปขายต่างประเทศเพราะเรามีขายที่นิวยอร์กที่ดูไบแล้วก็ที่ปารีสเนี่ย
เออ อืม
อืม
ต่างชาติจะชอบมากอะไรที่เป็นแบบมีความ sustainable เป็นสีธรรมชาติอะไรที่ไม่เป็นเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้พยายามศึกษามา
อืม อือฮึ
แล้วก็ได้มาเจอผืนนี้เนี่ยซึ่งเป็นสีธรรมชาติซึ่งแบบแหวนมั่นใจต่างชาติเห็นต้องกรี๊ดอ่ะมัน
ครับ อืม
อืม
เป็นเหลืองที่สวยมากแล้วไม่ใช่แค่สีอย่างเดียวแต่ลายคือลายแบบเห็นแล้วกรี๊ดคือแบบเป็นลายผ้าขิดซึ่งผ้าขิดเนี่ยคือชื่อว่าทำยากมากกว่าจะสะกิดแต่ละแบบว่าลายกว่าแต่ละดอกขึ้นมา
ลวดลายของเขา
อืม
แล้วลายของเขาเนี่ยค่ะคือเป็นลายดอกโบราณผสมผสานกันแบบแบบซับซ้อนเลยนะกับลวดลายที่เป็นจินตนาการของผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานเนี่ยคิดขึ้นมานะคะซึ่งแบบมีทั้งแบบปลามีแบบคะนามีแบบเคียวเกี่ยว
อืม
อืม
ข้าวมีแบบ
เออ
รวงข้าวคือเห็นแล้วแบบ
เขาก็
นี่คืองานศิลปะอะเป็นงานศิลปะบนผืนผ้าอย่างแท้จริงเลยค่ะสวยมากจริงๆผืนนี้
หลากหลายเนาะ นะ แสดงว่าโทนสีที่เลือกมาก็เป็นโทนสีเหลือง
อืม ใช่
ใช่ไหมฮะจาก
ค่ะ
Thai Textile Trend Book
ค่ะ
นะครับผม
ใช่แล้วค่ะก็เป็นเทรนด์ที่คือด้วยสีเนี่ยแหวนก็ได้ไปศึกษาในหนังสือ Thai Textile Trend Book เนี่ยคือเป็นสีเหลืองที่มีความหมายดีมากๆด้วยนะคะคือแบบเขามีคำนิยามว่า the value of the Legacy ซึ่งเราก็เฮ้ยน่าสนใจคืออะไรก็พยายามพยายามไปศึกษาดูคือในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หรือในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่หกอะค่ะก็คือเป็นช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศตะวันตกเยอะคือประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยเป็นประเทศในช่วงที่
ครับ
ก้าวทันโลกสากลโลกมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการปกครองเอ่ยงานสถาปัตยกรรมที่เราเห็น
อืม
colonial สวยงามโออา
อืม
อันนี้
งานศิลปะด้วย
ดี อันนี้ดีไซเนอร์หรือไปเรียนประวัติศาสตร์มาเนี่ย
<chuckles>
โอ้โหรู้จริง
เคยอ่านไง
เออศึกษา
รู้เหรอ
มากเลยแล้วแบบอย่างอย่างชื่อ
เออดี
The Value of Dusit Legacy ก็คือพูดถึงเอ่อเมืองจำลองดุสิตธานีที่เราได้จำลองการปกครองระบอบประชาธิปไตยตอนนั้นคือเป็นการที่ประเทศไทยของเราเนี่ยก้าวไปทันสู่สากลโลก
สากลเออ
โอ้ซึ่งเราแบบโอ้โหแล้วคือสีเหลืองอันนี้เนี่ยคือมัน present ตรงจุดนั้นแล้วมันคือตรงกับแบรนด์
ครับ
identity เราอะค่ะที่ว่าเราต้องการนำความเป็นไทยเนี่ยไปสู่สากลเพราะว่าแบรนด์ของแหวนเนี่ยก็ไม่ได้ขายแค่ในเมืองไทย
ครับ
เราอยากจะเอาผ้าไหมเนี่ยส่งออกไปต่างประเทศด้วยและซึ่งชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจมากเราเห็นสีเหลืองนี้เนี่ยแล้วโหที่มาแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกแบบมันใช่เลยมันต้องเป็นสีเหลืองนี้
อืม
ไม่ได้อย่างคือชาวต่างชาติได้เห็นการทอคนบ้าน
ของไทย
โอ้
เรานะ
นะ
ตั้งแต่การย้อมเลยนะและการ
เขา ใช่
โอ้โฮ ขั้นตอน
ทอ สุดยอดมาก
อ่าขั้นตอนคือมัน ทอทีละเส้นน่ะกว่าจะเป็นผืนขึ้นมา
ใช่
นะ
จริงค่ะ
เนาะ handmade จริงๆ
แล้วก็ ใช่
มากๆใช่ค่ะทุกขั้นตอน
ทำจากมือเลย ทีนี้วัสดุที่นำไปย้อมเฉดสีเหลืองทองนี่คืออะไรฮะ
มีก็มีนะคะเป็นแก่นขนุนนะคะแล้วก็มีใช่แล้วก็เปลือกประดู่ด้วยซึ่งแบบเป็นวัตถุดิบที่หาได้ตามธรรมชาติเลยคือแบบว่าชาวบ้านก็จะหาแบบว่าตามที่มีอยู่ใกล้ๆตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีความ
แก่นขนุนอ๋อ ครับ อื ม เนาะ ภูมิปัญญาเลยเนาะ
มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างแท้จริงเลย
คือ แหมพูดอย่างนี้อยากเห็นแล้วครับผมนะฮะ
ครับผม
ผ้าสีเหลืองเหลืองเลยนะ
เป็นเหลืองของดอกบวบจาก
เหลือง
Thai Textile Trend Book นะคะแล้วก็ทำเป็นลายอู่ข้าวอู่น้ำ
อื
ซึ่ง
อืม
ม
เหลืองอันนี้เนี่ยที่ present ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยเนี่ยผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานเนี่ยก็เอามาตีความว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติของบ้านเราเป็นอู่ลายอู่ข้าวอู่น้ำในน้ำ
อืม
เหลืองทอง
มีปลาในนามีข้าวนะคะ
เหลืองทองผ่องอำไพ
อ๋อ
ใช
อืมเนาะ
เอ่ อ
ในแบบทุ่งนาที่เห็นรวงข้าวสีทองสะท้อนกับแสงแดดโอ้โหฟังเขาบรรยายมาอย่างนี้คือแบบมันต้อง
รวงข้าว อืม
อ่ะ
ผืนนี้พี่เท่ง
เอาละครับผมเป็นผ้าสีเหลืองนะครับหรูหรามากครับผมนะฮะต้นกำเนิดผ้าผืนนี้มาจากไหนมีเรื่องราวอย่างไรไปชมที่มาของผ้าขิดสีเหลืองทองครับจากจังหวัดอุดรธานีเชิญครับ
อาภรณ์ไทยกับไทยเทพในช่วงนี้ พาท่านผู้ชมออกเดินทางสู่ชุมชนบ้านสีชมชื่น ตำบลหนองอ้อ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ชุมชนที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางแห่งงานหัตถกรรมการทอผ้า เนื่องจากมีช่างทอมากฝีมืออยู่นับร้อยคน รวมถึงมีการสืบทอดมรดกลายผ้ามาจากบรรพบุรุษ ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาเป็นเวลานานถึงสามชั่วอายุคนเลยทีเดียว
ภาพในวัยเด็กที่จอมจำความได้นะคะก็คือเป็นภาพที่คุณยายกับคุณแม่ทอผ้าอยู่ที่ชุมชนของเราแล้วก็ทางชุมชนของเราจะเป็นผ้าไหมขิดก็คือเป็นการเก็บทีละดอกทีละดอกทีละดอกซึ่งจะมีชื่อเสียงมากโดยเฉพาะจังหวัดอุดรธานีค่ะเป็นอาชีพที่ส่งจอมเรียนจบปริญญาเป็นภาพที่จำได้เลยก็คือต่อทอดมาจากคุณยายคุณแม่แล้วก็มาสู่รุ่นของจอมค่ะ
ชุมชนบ้านสีชมชื่น เดิมเป็นเพียงหมู่บ้านคนทอผ้าขนาดเล็ก มีการริเริ่มทอผ้าขิดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสนับสนุนให้การทอผ้าขิดกลายเป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้ให้คนในชุมชน จนกระทั่งสามารถฟื้นคืนชีพให้อาภรณ์ผืนนี้กลับมามีชีวิต และถูกอนุรักษ์ให้ตกทอดมาจนถึงปัจจุบันจุดเด่นของผ้าขิดจากชุมชนนี้คือลายผ้าอันเป็นเอกลักษณ์แบบโบราณประยุกต์ แต่ละลายถูกถักทอขึ้นจากลายขิดโบราณ ผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์ของคนในชุมชน กลายเป็นผ้าจากภูมิปัญญาไทยอันงดงาม จนถูกเลือกให้เป็นผ้าไทยผืนที่สาม ในโครงการไทยเทม และมีการสร้างสรรค์ลายพิเศษที่ชื่อว่าลายอู่ข้าวอู่น้ำ ขึ้นเป็นพิเศษอีกด้วย
สำหรับลายที่จอมกำลังทำอยู่ชื่อลายว่าอู่ข้าวอู่น้ำตอนแรกจอมได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจให้จอมและครอบครัวจอมได้มีโอกาสมานั่งคุยกับคุณแม่ว่า คุณแม่เราเห็นหนังสือเล่มนี้แล้วสีธรรมชาติกำลังกลับคืนมาสู่ชุมชนเรา เราก็เลยมองว่าเราจะกลับมาทำสีธรรมชาติอีกครั้งโดยใช้ชื่อว่าลายอู่ข้าวอู่น้ำวันนั้นที่จอมไปเทศกาลช่วงดำนานะคะก็นึกภาพบอกว่าคุณแม่ถ้าช่วงวันหนึ่งที่ ผลผลิตของเราเต็มท้องนารวงข้าวสีทองที่ออกเต็มหมดในวันที่ชุมชนของเรามาช่วยกันเก็บเกี่ยวผลผลิตเหมือนการลงแขกมาช่วยกันหมายถึงความสามัคคีในชุมชนนะคะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเป็นรายชื่ออู่ข้าวอู่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเราในชุมชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เหตุผลที่จอมใช้สีเหลืองก็คือสีเหลืองมันหมายถึงความรุ่งเรืองแล้วก็เปรียบเสมือนรวงข้าวสีทองที่แก่เต็มที่ในท้องนานะคะ
ความสวยงามของผ้าขิดจากชุมชนบ้านสีชมชื่นไม่ได้เกิดจากขั้นตอนการทอเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงการใช้เส้นไหมคุณภาพและการย้อมสีธรรมชาติโดยประยุกต์เอาเทคนิคตามแบบฉบับชาวบ้านเข้ามาใช้สร้างเป็นสูตรการทำสีย้อมใหม่ๆที่ทำให้สีติดกับเส้นไหมได้ดียิ่งขึ้นอาทิเช่นการต้มคลั่งรวมกับยางกล้วยการต้มเปลือกต้นเพการวมกับใบเหมือดแอหรือการใช้เกลือแกงต้มกับสีย้อมเป็นต้นนอกจากสูตรต้มสีย้อมดังกล่าวผ้าไหมขิดของชุมชนนี้ยังมีเอกลักษณ์ด้านความแวววาวซึ่งก็เป็นผลมาจากเทคนิคการย้อมที่เป็นสูตรเฉพาะของบ้านสีชมชื่นเช่นกัน
เทคนิคการย้อมสีของเราพื้นฐานก็คืออาจจะใส่เกลือแกงเพื่อให้สีติดคงทนแต่ความพิเศษของชุมชนเราซึ่งที่อื่นอาจจะไม่เคยรู้ขั้นตอนสุดท้ายในการย้อมสีของเราเราจะใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเพิ่มความเงางามของผ้าไหมค่ะ
เส้นไหมสีย้อมการสร้างสรรค์ลวดลายและความทุ่มเทในการทอผ้าสะท้อนให้เห็นถึงความรักที่ชาวบ้านสีชมชื่นมีต่อผ้าขิดมรดกทางศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านซึ่งสืบทอดมาอย่างยาวนานนับทศวรรษและนี่คือเรื่องราวของผืนผ้าที่นำชีวิตมาสู่ชุมชนผ้าขิดจากตำบลหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีอาภรณ์ไทยผืนที่สามในโครงการไทเทม
โอ้โหนะสวยสมคำ
สวย
สวยเนาะสวยมากค่ะ
ล่ำลือนะครับผม ทีนี้หลายคนอยากจะรู้แล้วว่าได้ผ้าแล้วเห็นผ้าแล้วจะออกแบบเป็นไทเทมอย่างไรครับวันนี้
โหต้องบอกเลยนะว่าทำใจยากมากค่ะ
อืม
คือทำใจในการจะตัดผ้าเอามาทำกระเป๋าเพราะผ้ามันสวยเหลือเกินมันเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นภาพงานศิลปะใหญ่ๆผืนหนึ่งอะแต่ว่า
อืม
อืม
เราก็อ่ะนะเราต้องทำมันเป็นกระเป๋าเพราะว่าต้องทำให้มันเข้าถึงได้สำหรับคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็
อืม
คือด้วยลายของผ้าที่สวยงามมากอยู่แล้วเนี่ยแหวนก็พยายามจะออกแบบให้มันมีความมินิมอลหน่อยไม่เยอะมากคือจริงๆแบรนด์ภาวะเนี่ยสังเกตจะมีกิมมิคนู่นนี่นี่นั่นเยอะมากแต่
อ่า
ครับ
ว่าด้วยลายของผ้าที่มันสวยมากเราก็ต้องการจะ present จุดนั้นให้กับคนรุ่นใหม่ได้เห็นกันแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยในยุค New Normal เนี่ย คนก็จะชอบอะไรที่มีความคล่องตัวกระทัดรัดใช้งานได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหวนก็อยากจะออกแบบให้เป็นสไตล์ที่มินิมอลมีความทะมัดทะแมงใช้งานได้ง่าย
อืม อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีฟังก์ชันที่แบบครบถ้วนเนาะเดี๋ยวนี้แต่ว่าก็ยังคงคอนเซ็ปต์แบรนด์ว่ายังต้องมีความทันสมัย
เนาะ
แล้วก็ต้องมีลูกเล่นกิมมิคเบาๆนิดนึงค่ะ
อ
ครับผม
อื
ืม
เนาะ
ม
สังเกตนะดีไซเนอร์หรือนักออกแบบที่มาคุยกับเราเนี่ยจะนึกถึงสำคัญคือเรื่องของยุคโควิด
ใช่ใช่
ปกติคนจะไม่ค่อยพกกระเป๋าใหญ่แล้ว
ใช่
เพราะกลับ
อืม
อ่ะ
เข้าบ้านมันทำความสะอาดด้วยเลยเป็นห่วงใช่ไหม
โอ้โหต้องมานั่งความสะอาดจริง
เออ
อืม
จริงใช
นี่คือคือเขามองว่ายุคปัจจุบันมันเจออะไรบ้าง
่ ค่ะ
สถานการณ์เป็นยังไงยุคสมัยเป็นยังไงการออกแบบก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าครับคุณแหวนแหวนจะนำผ้าขิดมาสร้างสรรค์เป็นไทเทมอย่างไรน่าติดตามแน่ๆเลยนะครับ
อืม วันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของแบรนด์พาวาคุณแหวนแหวนปะวะลิสาขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร
ขัอบคุณนะค
บขอบคุณครับ
ครับผมอาสัปดาห์หน้านะครับเจอเจอกันแล้วครับผมคุณพระช่วยนะครับทุกวันอาทิตย์ครับ
ะ
วันโด่งเก้าโมงครึ่งวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ